สงคราม Nerf ได้แพร่ไปหลายที่จนกระสุนของมันเหลือแค่ไม่กี่นัด นี่คือผู้ที่ทำกระสุนหายไปหลายนัด เราจึงต้องมาแย่งชิงกระสุนกันเพื่อจะใช้เออ Hello สวัสดีครับผมก็โคลัสตาร์ครับ ผมก็จะมา เออ เล่น Nerf War อี พี ที่เท่าไหร่ละโอ๊ย <laughs> อะไรเฉียวหน้า อะไรเฉียวหน้า อี พี ที่ <laughs> นี่ก็ อี พี ที่เจ็ดแปด อี พี ที่แปดแล้วนะครับ เออ ก็เชื่อคนนั้นเขาบอกมานะ ก็ครั้งนี้เราก็จะมาแย่งกระสุนกันนะ เพราะกระสุนมันมีจำกัดมาก ตื้อดื้อดื้อดื้อกระสุนของเรามีทั้งหมดสิบเอ็ดนัดนะ เราก็จะมาแย่งชิงกันว่าใครจะได้มากที่สุด กฎของเราก็คือ เอ่อของเออเอสุภเชอได้ได้ โอ้ย ต้องโดนทั้งหมดหกนัดนะฮะถึงจะแพ้ ส่วนของผมกับของน้องนะครับ ก็คนละสามอันนะฮะสามนัดไม่ใช่สามอัน โอ้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะฮะอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดสวิตช์ reload ก่อนเร็วว้าวก็มาต่อเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็ตา
เอ้ย
แกไม่รู้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวผม reload แป๊บอ้ากระสุนเต็มเลยโดนยิงไปสองครับตะกี้อ้า อ้าโทรศัพท์ตก นี่ก็มา เอ้ย เอ้ยไม่ reload ขออนุญาตตั้งกล้องนะฮะ อุ้ยแต้มระวัง เออ เอ้ยโดนหนึ่งเอ้
ทำยิงไม่โดนนะเจ๊
ตะกี้สงครามมันดูเดือนมากโอ้ยเยอะเลยเชียวนะโอ้ยเกือบแล้ว อ้า โอ้ยโดนไปสอง เออผมก็แพ้ไปแล้วฮะยังเหลือคนนะครับยังสู้ต่อนะ
เอ้ย
อือตอนนี้เริ่มเข้าบ้านแล้วเลยเขตแล้วครับเลยเขตตอนนี้ก็เก็บกระสุนแป๊บนึงนะฮะ
ไอ้นี่จำไม่อยู่
reload
จำไม่อยู่
ยังไม่ยิงตะกี้เขา ล้มไป อ่าบันไดล่มโอ้
เดิน เดินเต็มขาเลย
ตกลงมันยังไงวะเนี่ย
น้องเอ๊ะ
โอเค
ใครเป็นใครเป็นน้องแก
ใครน้องแก โอ้ย
ว้ายพึ่ง
เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย พึ่ง ถุยถุยถุยมาดูหน้าตาผู้ชนะหน่อยฮะรู้สึกไงบ้างครับ
ขโมย
โอ้ยเข้าหัวเลย โอ้ยพึ่ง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 
แล้วอีก
โอเคครับผู้ชนะคือเออาราบูนะฮะเขาจะได้กระสุนไปทั้งหมดหนึ่งนัดส่วนผมจะได้ทั้งหมดสิบนัดนะเพราะมีสิบเอ็ดนัดโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย